อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ไบรตันทาบคว้าซานโชฉุดเสริมทีมบู๊ถ้วยยูโรป้า ไบรตันคิดการใหญ่เตรียมเสนอเม็ดเงินเป็นสถิติสโมสรขอซื้อเจดอนซานโชจากแมนยูเพื่อเสริมศักยภาพในการลงบู๊ยูโรปาลีกซีซั่นหน้า มีรายงานว่าอำรบนางนวลไบรตันเตรียมยื่นข้อเสนอ 45 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดที่สโมสรเคยควักกระเป๋าซื้อตัวนักเตะดึงปีกทีมชาติอังกฤษของปีศาจแดงมาร่วมทัพเนื่องจากซีซั่นหน้าพวกเขาได้สิทธิ์ลงเล่นทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร เท่าที่ผ่านมานับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ซานโชไม่เคยสร้างผลงานให้กับผีแดงได้น่าประทับใจเลย แม้กระทั่งเอริกเทนฮากย้ายมาคุมทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพและได้อันดับท็อปโฟร์ อดีตมิดฟิลด์ตัวรุกเสือเหลืองก็เป็นหนึ่งในขุนพลของทีมที่ถูกลือว่านายใหญ่ชาวดัตช์พร้อมโละออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เนื่องจากไม่แฮปปี้ที่ฟอร์มของเขาไม่มีวี่แววว่าจะกระเตื้องขึ้นแม้แต่น้อย ชื่อเจ้าดังกล่าวอ้างอิงไปว่าอันที่จริงไบรตันเคยทาบที่จะคว้าซานโชตั้งแต่เดือนก่อนแล้วแต่แมนยู say no กระทั่งล่าสุด แมนยูเปลี่ยนใจซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้ทีมของโรเบโตเดอแซลบี้สมหวัง หากผีแดงยอมรับข้อเสนอดังกล่าวเพื่อปล่อยดาวเตะวัย 23 ให้กับไบรตันเนื่องจากเจ้าของค่าตัว 73 ล้านปอนด์ลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปทั้งสิ้น 79 นัดในทุกรายการแต่ยิงได้แค่ 12 ลูกเท่านั้น ที่สำคัญนับตั้งแต่เทนฮากมาคุมแมนยูซานโชได้ลงตัวจริงแค่ 26 จาก 62 นัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ทั้งนี้หากซานโชย้ายไปร่วมทีมไบรตันจริงเขาจะเป็นนักเตะใหม่รายที่ 2 ในซัมเมอร์นี้ของสโมสรต่อจากโชเปโดปีกซัมบ้าวัย 21 ที่ย้ายมาจากวัตฟอร์ดในราคา 30 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดของไบรตัน สื่อฝรั่งเศสรายงานแมนยูไนเต็ดกับไบเยิร์นมิวนิกจับจ้องสถานการณ์วิลเลียมซาลิบาแบบใกล้ชิดตอนที่สัญญาใหม่กับอาร์เซนอลยังไม่ลงตัว เดลันติกรายงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่ากองหลังชาวฝรั่งเศสเตรียมต่อสัญญาใหม่กับเดอะกันเนอร์อย่างเป็นทางการเร็วๆนี้หลังจากมีการตกลงต่อสัญญา 4 ปีพร้อมออปชั่นไปที่เรียบร้อย ก่อนนั้นมีรายงานเสริมจาก RMC ระบุตอนที่สถานการณ์การเจรจาของกองหลังวัย 22 กับอาร์เซนอลไม่มีความคืบหน้าถูกทีมใหญ่อย่างแมนยูและบาเยิร์นจับตามองเป็นพิเศษ สื่อแดนน้ำหอมเผยต่อไปว่าผีแดงและเสือใต้ทราบดีถึงสัญญาปัจจุบันที่กำลังจะเหลือแค่ปีเดียว ซึ่งทั้งสองทีมพร้อมสอดแทรกหากว่าซาลิบาหารืออาร์เซนอลไม่ลงตัว อย่างไรก็ตามตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเข้าทางอาร์เซนอลเต็มตัวเพราะรายงานทุกสื่อรายงานตรงกันว่าซาลิบาตกปากรับคำต่อสัญญาใหม่ไปจนถึงกลางปี 2027 เหลือเพียงแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น ลัสมุส ฮอยลุนดาวยิงอนาคตไกลของอตาลันตาเปิดเผยด้วยตัวเองว่าไม่ได้มีการเจรจาใดๆกับแมนยู ทีมที่มีข่าวว่าอยากได้ตัวเข้าไปร่วมทีมฮอยลุนทำผลงานได้น่าประทับใจในการเล่นซีเรียฤดูกาลแรกกับอตาลันตา กลายเป็นอีกตัวเลือกในตำแหน่งหน้าเป้าของแมนยูที่ต้องการดาวยิงรายใหม่ในซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย 20 เปิดใจล่าสุดเกี่ยวกับความสนใจจากปีศาจแดงพร้อมชี้แจงถึงการเปลี่ยนเอเย่นต์เพราะต้องการให้ช่วยรับมือกับสถานการณ์ที่มีเข้ามามากยิ่งขึ้น เมื่อถูกถามถึงการดึงแมนยูกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กตอบว่า ยูไนเต็ดเป็นสโมสรใหญ่ดังนั้นผมต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องหากมีข่าวว่าพวกเขาสนใจผม เป้าหมายของผมคือไปถึงระดับสูงสุด คุณสามารถพูดได้เลยว่าแมนยูไนเต็ดเป็นแบบนั้น สำหรับเทนฮากน่ะเหรอผมไม่ได้มีการวิดีโอคอลคุยอะไรใดๆกับเขาหรอกนะ ผมมีความสุขดีกับอตาลันตาและเราได้ไปเล่นทั่วยุโรปผมได้อยู่ในจุดที่ดีที่นี่ ดังนั้นเราต้องรอดูกันต่อไป วิลเลียมแขวะริโอกับแฟนแมนซิตี้หลังเรือใบซิล3แชมป์ เบรนดอนวิลเลียมฟูลแบ็กดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเมื่อโพสต์ข้อความแขวะริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานของปีศาจแดงผ่านสื่อสังคมออนไลน์หลังแมนซิตี้ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ เฟอร์ดินานด์เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ทำรายการให้กับ BT Sport สื่อกีฬายักษ์ใหญ่ในการวิเคราะห์เกมระหว่างแมนซิตี้พบอินเตอร์มิลานในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจบนัดดังกล่าวอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษกล่าวยกย่องความสำเร็จของแมนซิตี้พร้อมเชื่อว่าเป๊ปกับลูกทีมกำลังเสพติดความสำเร็จและอาจจะทำได้แบบนี้อีกครั้งในฤดูกาลหน้า จากประเด็นดังกล่าวทำให้วิลเลียมออกอาการรับไม่ได้ที่ตำนานสโมสรเชิดชูคู่แข่งร่วมเมืองแบบออกหน้าออกตา เลยจัดการโพสต์แขวะริโอเฟอร์ดินานด์ผ่านโซเชียลว่า พนันได้เลยว่าคุณจะไม่มีทางแสดงความยินดีกับแมนซิตี้ถ้าคุณยังเป็นนักเตะอยู่ใช้หลักความคิดแบบตอนนั้นหน่อยสิ ยังไม่หมดแค่นั้นวิลเลียม ซึ่งได้ลงเล่นเกมเดียวในศึกคาราบาวคัพฤดูกาลนี้ยังโพสต์ข้อความที่2ว่า คุณไม่ควรชมพวกเขาง่ายๆแบบนั้นมันก็แค่การเสแสร้งเพียงเพราะหวังเงินเท่านั้นแหละ สำหรับการโพสต์ดังกล่าวของวิลเลียมกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วในสื่อออนไลน์ โดยงานนี้วิลเลียมได้โพสต์ข้อความในเชิงยั่วยุแฟนบอลแมนซิตี้ว่า ดูเหมือนพวกนายจะสนใจเรื่องนี้มากกว่าการฉลองนะ นักเตะออกมาพูดและโลกก็ชอบแบบนี้ อย่าบอกนะก็อีแค่โพสต์บน IG Story อันเดียวมันก็ทำลายค่ำคืนของพวกนายแล้วแค่โพสต์โพสต์เดียวมันไปจุดต่อมและทำลายค่ำคืนของพวกนายจริงๆงั้นเหรอ แฟนบอลแมนซิตี้หมกมุ่นกับฉันมากกว่าการได้ดูประวัติศาสตร์ซะอีกฉันเลยดีใจจริงๆวิลเลียมระบุ ไม่ใช่แค่กองหน้า แกรี่เนวิลยอมรับแมนยูจำเป็นต้องแก้ 2 จุดช่วงซัมเมอร์ แกรี่เนวิลตำนานผีแดงยอมรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจัดการแก้ไขกับ 2 ตำแหน่งในช่วงซัมเมอร์นี้ หากไม่อยากเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในฤดูกาลหน้า แกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยัน อดีตต้นสังกัดจำเป็นจะต้องซื้อผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูและกองหน้าในซัมเมอร์นี้ เพื่อต่อยอดผลงานให้ดีขึ้นต่อไปในฤดูกาลหน้า เวลานี้เอริกเทนฮากกุนซือผีแดงมีความพยายามอย่างหนักในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เพื่อพาทีมลุ้นประสบความสำเร็จในซีซั่นหน้า โดยวางเป้าหมายหลักไว้ที่แฮร์รี่เคนดาวยิงจากสเปอร์ เพื่อเข้ามาแก้ปัญหากองหน้าของทีมที่กำลังขาดแคลน อย่างไรก็ตามล่าสุดเนวิลเชื่อว่าปีศาจแดง จำเป็นจะต้องซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาร่วมทีมอีกหนึ่งตำแหน่ง หลังช่วงที่ผ่านมาเดวิด เดเคอามักจะก่อความผิดพลาดให้ทีมเสียประตูง่ายๆหลายครั้ง แม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งจะคว้ารางวัลถุงมือทองคำมาครองได้ก็ตาม คุณต้องเริ่มต้นด้วยกองหน้าและผู้รักษาประตู ถ้าคุณไม่มีผู้เล่น2ตำแหน่งนี้ที่ไว้ใจได้ในทีม คุณจะต้องเจอสถานการณ์ลำบากแน่นอน แมนยูต้องดิ้นรนอย่างหนักในตำแหน่งกองหน้า แต่มันก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาต้องได้ผู้รักษาประตูระดับท็อปสักที ซึ่งเกม FA คัพนัดชิงชนะเลิศ มันบ่งบอกกับพวกเราทุกคนแล้ว ผมไม่ชอบที่จะพูดถึงมันมากเกินไป แต่ประตูที่2เขาไม่ควรทำแบบนั้น จริงอยู่ที่ DKR มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับยูไนเต็ด เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยม แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเจอกับการแข่งขัน และหาใครคนใหม่มายึดมือหนึ่งแทน แมนยูแจ้งเมสันเมาท์ว่ากำลังเดินเรื่องถกกับเชลซี สื่อรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งข้อความไปหาเมสันเมาท์ว่าทีมกำลังเร่งเดินหน้าเจรจากับเชลซีอีกครั้งเพื่อดึงมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ กองจางชาวอังกฤษมีข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงอย่างต่อเนื่อง โดยรายงานของสื่ออังกฤษระบุเมสันเมาท์เปิดทางย้ายไปโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ปัญหาคือเรื่องราคาที่ยังตกลงกับเชลซีไม่ได้ ล่าสุดฟาบริโซ โรมาโน่เผยความคืบหน้าว่าแมนยูได้ส่งสัญญาณไปหานักเตะถึงการยืนยันความตั้งใจ ที่กำลังพยายามหาทางคว้าตัวไปครอง ชัดเจนว่าในส่วนของสัญญานักเตะไม่มีปัญหาเพราะเมสันเมาท์พร้อมย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของผีแดงในซีซั่นหน้า แต่ปัญหาสำคัญยังคงหนีไม่พ้นเรื่องค่าตัว เพราะทางเชลซียืนกรานว่าอยากได้ในราคา 80 ล้านปอนด์ แต่ฝั่งปีศาจแดงมองว่าเป็นราคาที่แพงเกินไปสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียว อย่างไรก็ตามแมนยูยังคงไม่ยอมแพ้ และจะหาทางเจรจาต่อไปในสัปดาห์นี้ เอ็มบัปเป้แจ้งไม่ต่อสัญญาบีปารีสขายในซัมเมอร์ คีเลียน เอ็มบัปเป้แจ้งความต้องการว่าจะไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงทำให้มีความเป็นไปได้ที่อาจจะถูกขายในซัมเมอร์นี้ เลกิปสื่อดังฝรั่งเศสรายงานว่ากิเลียน เอ็มบัปเป้ได้แจ้งเรื่องต่อทางสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง เพื่อยืนยันว่าเขาจะไม่ขยายสัญญาอีก1ปีที่มีอยู่ในเงื่อนไข ทำให้สัญญาปัจจุบันจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ในซัมเมอร์ปีที่แล้วเอ็มบัปเป้เคยตกเป็นข่าวเกือบได้ย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายเลือกต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงออกไปอีก2ปีหรือจนถึงซัมเมอร์ปี 2024 พร้อมมีเงื่อนไขขยายเพิ่ม แต่ด้วยท่าทีล่าสุดที่ยืนยันว่าจะไม่ใช้เงื่อนไขต่อสัญญาออกไป ทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องตัดสินใจโดยด่วนว่าจะขายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้หรือจะเสียฟรีในซัมเมอร์หน้า นอกจากนี้ยังมีรายงานจากนิวยอร์กไทม์ว่า ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสได้ส่งจดหมายถึงสื่อมวลชนก่อนส่งให้สโมสรซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับผู้บริหารของทีมดังแห่งเมืองน้ำหอมเป็นอย่างมาก